จุงกระแมวบองประโอนลูกเนี่ยแซมไซทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง YouTube ของคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่ช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ตอนนี้จากที่ไปตกเบ็ดนะครับผมหาอยู่หากินมาแล้วนะครับเราก็กลับมาถึงบ้านนะครับแล้วเราก็จะไปดูผลงานนะครับผมว่าว่ามีปลากี่ตัว <laughs> ได้พอพอสิบตัวซ้ำครับพี่น้องนะครับพอได้กินนะครับผมหาอยู่หากินนะครับไม่ได้หาเก็บพามพามว่าไปอีกเนาะนะครับพี่น้องแล้วตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วนะครับบรรยากาศนะครับในตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ สถานที่ที่ เคยพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับผมฮะสถานที่ในโครงการของโครงการอาหารของครอบครัวนะครับผมแต่ตอนนี้ก่อนจะไปนะครับไปชมปลานะครับผมฮะที่ เราได้มากันก่อนครับผมไปชมครับครับผมฮะบรรยากาศยามแลงๆอยู่บ้านนะครับโอ้ยข้างหลังบ้านมีทั้งอันบักพร้าวด้วยครับผม อาหารอีพ่อ <laughs> ขนุนนะครับต้นมะม่วงนะครับมีทั้งสตอด้วยนะครับ ส่วนบ้านข้างหลังก็เป็นบ้านพี่สาวนะครับบ้านหลังนี้ก็ของพี่สาว กับลูกๆหลานๆนะครับผม นี่นะครับผม นี่มีผักสวนครัวน้ำเด้อพี่น้องนี่นะครับพื้นที่อาจจะเลอะนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเป็นหลังบ้านนะครับตอนนี้ นี่ครับปลาที่เราได้มานะครับโอ้ปลาตะเพียนตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องซ้ำฝ่ามือพุ่นเด้อนี่ นี่สุดยอดนะครับ ได้ปลากระมังมาก็ตัวใหญ่พอสมควรนะครับบู๊ย มีหอดคนคั่วนะครับผมพี่สาวเรากำลังคั่วนะครับแต่ให้เบิ้งไม่ได้นะครับเพราะว่าใช้มีดสับปลาอยู่นะครับผมตอนนี้โอ้ไก่เป็ด ปลาทู ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปชมนะครับผมฮะรีสอร์ทของผมนะครับ <laughs> นะครับไปชมกันครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับไปกันเลยครับ ครับพี่น้องเรากำลังจะเดินทางนะครับเพราะว่าเราต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะครับเพราะว่าสวนอยู่ประมาณสองกิโลสามกิโลนะครับผมอยู่ที่หลังหมู่บ้านนะครับเพราะว่าที่นี่นะครับเป็นอ่าสถานที่ปลอดนะครับผมครับปลอดนะครับที่บ้านผมนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปต่อเรื่อยๆนะครับ อยู่พูดแหละครับผมฮะโอ้บรรยากาศไป พี่น้องนะครับผมฮะเราก็ตามทางไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับผม พาหลานนะครับมาหลานพามานะครับไปครับตามทางไปเรื่อยๆ ป๊าด สวนปาล์มครับผม ส่วนมากแถวบ้านก็จะเป็นสวนปาล์มสวนยาง แล้วก็สวนมัน นะครับ แล้วก็อัน ปลายูค่านะครับ โอ้ยสุดยอดครับผม นี่ ครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆนะครับผมฮะ ครับพี่น้องโอ้รถโยกรถเด้ง นะครับ ใกล้ซีฮอดแล้วครับนี่มีปลาปาล์มนะครับสองข้างทาง โอ้ ครับ นะครับเราก็มาใกล้จะถึงแล้วนะครับโอ้ถึงแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ถึงที่เอ่อ รีสอร์ทนะครับผมทั่วไปนะครับ นี่ นะครับโอ้ถึงแล้วถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว นะครับตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่นะครับโอ้ มันน่าอยู่มากจริงๆเลยพี่น้องโอ้โห นะครับนานๆได้มาเจอที่หนึ่งครับผมมีแห้งหัวใจด้วยครับพี่น้องนะครับมีความสุขมีความสุขทั้ง ทั้งหัวใจเลยนะครับผมที่ทำมานี่ถือว่าโอ้โหแบบสุดยอดมากเลยนะครับผมนะครับภูมิใจกับตัวเองนะครับภูมิใจกับครอบครัวนะครับที่ได้สร้างโครงการนี้ขึ้นมานะครับผมให้กับครอบครัวนะครับเพื่อเป็น โครงการ สร้างแหล่งอาหารเพื่อครอบครัวนะครับเพื่อ ลูกหลานพ่อแม่พี่น้องนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันครับ นี่ครับพี่น้องมาถึงแล้วตอนนี้ก็มาถึงแล้วว้าว นี่ครับผม สถานที่สถานที่นะครับผมสถานที่สุดยอดมากนะครับ ว้า วู้ <laughs> นี่ครับพี่น้องปลาปลานี่ นี่ครับผมพี่ชายเพิ่นดูแลอยู่หม่องนี้ครับผมให้อาหารปลาด้วย โอ้กำลังวานอาหารปลาอยู่ด้วยครับพี่น้อง เบ้ยสุดยอด ประมาณกี่เดือนแล้วนี่ที่ปล่อยมาเนาะ ไม่ใช่ห้าหกเดือนแล้วบ่สี่ห้าเดือนแล้วบ่
ประมาณห้าเดือนแล้ว
สี่เดือนห้าเดือนนะครับพี่น้อง นี่นะครับนี่คือผู้ดูแลนะครับรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ แล้วก็ร่วมด้วยช่วยสร้างนะครับผม นะครับแต่ก่อนเนี่ยครับพี่น้องนะครับพี่น้องจะเห็นว่าอ่าหมองนี่นะครับเป็น บ่ท่านได้มีการก่ออิฐนะครับเป็นแบบโล่งๆนะครับแล้วก็บ่มีการเทพื้นนะครับตอนนี้ก็มีการเทพื้นแล้วนี่ครับผมเทพื้นไว้นะครับก็อาจจะหกในจังน้อยนะครับ แล้วก็ก่ออิฐก่อผนังนะครับค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า สวนตรงนี้จะเป็นอ่าแหล่ง การสร้าง แหล่งอาหารให้กับครอบครัวนะครับนี่นะครับพี่น้องใส่โซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ครับ ตกค่ำมามืดมานะครับก็จะเป็นการอ่า เหมือนว่าจะเป็นอันแสเปิดไฟเปิดอัตโนมัตินะครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นสระนะครับให้อาหารปลาอยู่นะครับสระกวงนะครับโอ้เตียนมากเลยทั้งฉีดยาแล้วตัดหญ้าแล้วนะครับ โอ้ นี่เขาเรียกอะไรโอ้กระป๋องเบียร์เต็มเลย ฮะ โอ้ พี่น้องนะครับอันนี้เพิ่นเก็บมาไล่อัน เก็บมาไว้อันนี้ไล่สร้างนะครับอันนี้คือกระป๋องเป็นเสียงที่เวลาเอาไปคล้องนะครับคือถ้าเพิ่นสร้างสร้างเขามาเนี่ยสร้างเขามาใกล้นะครับ ก็จะเป็นเสียงสี่นะครับ โอ้ เพิ่นเอาไว้ไล่สร้างครับผมเพราะว่าสร้างสร้างกับมาหอดพี่อยู่ด้วยครับพี่น้อง นะครับบ้าแต่สระนี่สุดยอดเลย
เอาไปแม่สร้างนะ
บ่ได้ บ่ได้บ่ได้มาโดนแล้วครับพี่น้องรู้สึกว่า โอ้ย
ไปแม่เราสร้าง
ดูดี <laughs> คนละไล่คนละไล่
ไปสร้างไป
เออ นะครับ ตอนนี้บ้าน ตอนนี้ก็ ใกล้จะสมบูรณ์แบบแล้วครับแล้วก็มีทั้งสระทั้งพูนพร้อมครับผมตอนนี้ก็มาให้อาหารปลาอยู่นะครับ อืมโอ้โอ้เกาะโอ้ เดี๋ยวไปไปดูทางนู้นก่อนครับ โอ้ บอกมาเบิ่งนะว่าหอดไซแล้ว โอ้นี่ครับพี่น้อง ว้าวนะครับ เมื่อก่อนนี้พี่น้องเห็นตรงนี้นะครับแต่ว่าก็ยังยังยังไม่เสร็จดีนะครับผมสำหรับสระนะครับ มันจะมีช่วงช่วงช่วงนี้นะครับผมที่ขุดบ่ทันได้ได้แล้วดีปานใดนะครับ แล้วก็แต่ว่าช่วงนั้นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับยังเห็นขี้ดินโพอยู่มองหันนะครับ นี่สุดยอดเลยครับผม แล้วก็เป็นป่ายางสวนยางตอนนี้คือเตียนหมดแล้วนะครับเตียนหมดแล้วครับผมพี่น้องทั้งฉีดยาทั้งอัน ตัดหญ้านะครับพี่น้องอาจจะเวียนหัวในจังน้อยนะครับผมเพราะว่าอัน กล่องท้ายมันบ่แม่นกล่องที่ดีปานใดนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม ว้าว โอ้แต่ตอนนี้น้ำน้ำกระไหลอยู่ด้วยครับน้ำโอ้ ตัวซ้ำฝ่ามือแล้วครับ ห้าเดือนตัวเท่าฝ่ามือแล้วครับผมปลาตะเพียนนะครับ แล้วก็ปลานิลด้วย ทั้งปลาตะเพียนปลานิลนะครับแล้วก็ปลา นั่นนะปลาตะเพียน ปลานิลแล้วก็ปลาในปลาในอีกมันบ่ฮึ ปลาใน ปลาในครับผมครับทีมงานมาให้อาหารปลานะครับ บุ้ย คักกระดอครับผม เบ้ยแน่นอนอีหลี นะครับผม ต้นยางก็กรีดได้แล้วครับแต่พอท่านใดมากรีดนะครับผม เบ้ย สุดยอด เอาละครับพี่น้องนะครับผมฮะสำหรับ คลิปนี้นะครับผมฮะพามาเบิงนะครับผม พามาเบิงสำหรับ พามาเบิงสำหรับรีสอร์ทนะครับผม <laughs> อย่าว่ารีสอร์ทนะครับผมฮะมองนี่นะครับผมฮะคิดฮอดคิดฮอดมองนี่ครับผมเลยพามาเบิงนะครับจริงๆแล้วคือมาฮอดบ่ท่านได้เข้ามาเลยครับสำหรับมองนี่เนาะ เราก็รู้สึกว่าแบบ เบิง อะไรที่มันเป็นสีเขียวๆได้นี่คือความสุขในบั้นปลายของชีวิตใครจะไปรู้ผลเด้ บื้อ นะครับโอ้นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่น้องนะครับผมฮะทุกๆคนนะครับผม เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมฮะในเรื่องของอ่า มาลัยน้ำใจนะครับผมหรือว่าจะเป็นอ่าปัจจัยนะครับที่พี่น้องให้มอบมาด้านหน้าเวทีหรือว่าจะเป็นอ่า มาลัยเล็กๆน้อยๆหรือว่านะครับผมฮะอาจจะเล็กน้อยสำหรับทุกๆคนนะครับที่ให้มาแต่สำหรับผมคือยิ่งใหญ่มากนะครับผมซึ่งมาเป็นอ่า สระแห่งนี้ก็ว่าได้นะครับผมฮะ แล้วก็ซึ่งมาเป็นทั้งอ่านี่นะครับ ทั้งนี้ก็แมนนะครับแล้วก็อยู่ในบ้านในในบ้านอีกก็ได้พอก่อผนังกับแมนนะครับพี่น้องนะครับต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับผมผมไม่ขอลืมเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกคนนะครับทุกๆแรงใจทุกๆกำลังใจนะครับที่ส่งมาห่อไอส่งมอบให้มาเป็นมาลัย ดูขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ หลายๆคนนะครับที่ถามว่าโอ้ยเงินได้มาล่ำมาเอาไปเฮ็ดอิหยังเบิดนะครับนี่แหละครับก็ สร้าง สิ่งที่เกิดประโยชน์ให้กับครอบครัวนะครับ สร้างสิ่งที่อ่าเฮ็ดจะว่าเฮ็ด เฮ็ดอีหยังล่ะคือดีในครอบครัวนะครับก็เอามาสร้างนะครับ เงินของที่พี่น้อง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมให้เป็นมาลัยมากก็คิดว่าจะสร้างให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับสำหรับ คนเลี้ยงช้างนะครับผมต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนำกันแล้วกันนะครับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับขอบคุณนะครับผมสำหรับโอกาสดีๆด้วยนะครับผมที่ได้ยืนบนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับขอบคุณนะครับทางด้านบอสโจด้วยกันแล้วกันครับผมนะครับอีกประมาณมือสองมือเดี๋ยวผมสิแลนขึ้นไปบ้านแพงนะครับผม บอแมนแลนเอาขาแลนไปได้เนาะ ต้องกลับไปนะครับเพราะว่าจะมีไลฟ์สดเร็วๆนี้แต่ว่าพรุ่งนี้นะครับผมต้องไปทำธุระที่อำเภออีกนะครับก็เลยยังไม่ได้กลับง่ายนะครับผมแล้วก็หลังจากพรุ่งนี้เสร็จก็ยี่สิบเจ็ดน่าจะถึงบ้านแพงตอนประมาณค่ำๆนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่น้องทุกคนนะครับเบิ่งแล้วม่วนแล้วอย่าลืมนะครับให้กำลังใจกับช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับขอบคุณมากๆทุกแรงเชียร์แรงใจทุกคอมเมนต์นะครับ ทุกๆคอมเมนต์ผมอาจจะบ่ค่อยได้ตอบนะครับผมฮะเพราะว่านะครับผมฮะก็กดถูกใจกดหัวใจให้นะครับผมนะครับแล้วก็เวลาอาจจะไม่ค่อยมี ตอบให้กับพี่น้องนะครับผมขอบคุณทุกแรงใจนะครับขอบคุณทุกแรงเชียร์ ที่สนับสนุนผลักดันนะครับผม นี่คือสิ่งสำคัญนะครับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับพี่น้องสำหรับวันนี้สวัสดีครับจุงกระออกุลบ๊ายบาย